สุดยอดเครื่องรางหนึ่งในเบญจภาคีเครื่องรางของประเทศไทย มีดเทพศาสตราวุธมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ท่านได้สร้างไว้สองขนาดก็คือขนาดใหญ่เราเรียกว่ามีดควานช้างส่วนขนาดเล็กเราเรียกว่ามีดปากกาเอาไว้ใช้พกติดตัวพ่อเดิมวัดหนองโพท่านได้เริ่มสร้างมีดหมอตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก จนถึงราวๆปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยในสมัยนั้นมีช่างที่ใช้แกะสลักใบมีดหรือว่าสร้างตัวมีดแบ่งออกเป็นสี่ช่างมีช่างไข่ช่างฉินช่างสอนแล้วก็ช่างแม้นโดยใบมีดก็จะมีแบ่งลวดลายเป็นการแกะสลักเป็นลายต่างๆเช่นลายหน้าเขี้ยวลายน่องสิงลายกระหนกผีเสื้อหรือลายเสมาใบโพมีดขนาดใหญ่เราเรียกว่ามีดควานช้างเอาไว้ใช้เพื่อบังคับช้างนะครับและก็ยังสามารถใช้เป็นมีดป้องกันตัวรวมถึงเป็นมีดที่เข้าไปในป่าเพื่อฟันหาสมุนไพรในป่าได้ด้วยพุทธคุณสามารถใช้ทั้งป้องกันคุณไสยกำบังศัตรูเรียกว่าใช้ได้สารพัดสรรพคุณเชื่อกันว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนั้นยังมีพารานุภาพทางด้านคงกระพันชาตรีรวมถึงส่งเสริมบารมีเป็นมหามงคลแก่ผู้ที่มีไว้ใช้สักการะบูชา